สวัสดีครับ ข้อนี้เป็นข้อยอดฮิตนะครับ ข้อยอดฮิต ถ้าคนไหนไปทำไอ้เกี่ยวกับ Engineering Statics แล้ว ไม่เคยทำข้อนี้เนี่ยอ่าไม่ได้นะครับสำหรับ Equilibrium of Rigid Body เป็นข้อยอดฮิตมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องไปพิจารณากันก็คือว่า นอกจากคุณจะหาแรง tension ของตัวเคเบิลแล้ว ไม่ว่าหาอะไรต่ออีกก็คือตัว component นะครับนะครับ นอกจากจะหา tension ได้แล้วในตัวเคเบิลคุณต้องหา horizontal กับ vertical component ที่ reaction ที่ pin A อย่าลืมนะครับว่าไอ้พูเล่นี้รอกที่ B นี้นะครับ รอกนี้ frictionless ไม่มีแรงเสียดทาน เท่านั้นยังไม่พอ ไอ้ตัว weight ตัวนี้หนักทั้งหมด แปดสิบ ปอนด์นะครับ แปดสิบ ปอนด์อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามมาหน่วยนี้บ้างนะครับ ข้ามมาหน่วยนี้บ้าง แต่ไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมเข้าใจว่าหน่วยนี้เนี่ยจะง่ายกว่าไอ้หน่วยที่เป็นนิวตันด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไอ้หน่วยขนาดของแรงก็เป็นปอนด์นะครับ ขนาดของน้ำหนักออกมาก็เป็นปอนด์เหมือนกัน แปดสิบ ปอนด์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าไอ้ตัว tension ที่ผ่านผู้เล่นั้นครับ ไอ้ตัว tension ที่ผ่านผู้เล่นั้น ความไอเขาเรียกอะไรนะ แรงตึงเชือกที่ผ่านผู้เล่นั้นนะครับ ไอ้เชือกสองฝั่งที่ผ่านผู้เล่นั้น มันมีค่าเท่ากันนะครับ มันมีค่าเท่ากันครับ หมายความว่าถ้าฝั่งนี้นะครับ เป็น T คุณหนูตรงนี้ก็เป็นแรง T นะครับ แต่อย่าลืมว่าไอ้ตัวนี้มีสามเหลี่ยมแทนแรงเล็กๆนะครับ สามเหลี่ยมแทนเล็ก เห็นไหมฮะว่ามันคือสองมันคือหนึ่งอย่าลืมนะฮะว่าด้านยาวคือหนึ่งยกกำลังสองบวกสองยกกำลังสอง สี่บวกสองเป็น root ห้านะครับไอ้ root ห้านะครับ เป็น root ห้าเสร็จแล้วครับอ่ะอย่าลืมคุณหนูพินของเราด้วย พระเอกของเรามาบ่อยเหลือเกินนะครับ คุณหนูพินของเราเป็น pin ที่จุด A ก็แน่นอนละครับว่าก็ต้องมี reaction support นะครับ reaction support ทั้งตัวที่เป็นนะครับ เอ เอ็กซ์ และก็ตัวที่เป็นนะครับ ตัวที่เป็น เอ วาย ทุกท่านครับ เลยไปกันต่อครับ Sigma moment นะครับ Sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์นี่คือทำให้ชินนะทำให้ชิน เอาตัวที่เป็นโมไอตัวที่แรงเนี่ยผ่านมาหาเขาเยอะที่สุด ทุกท่านครับไปกันต่อนะ ไปกันต่อ มีตัวไหนบ้างครับที่ก่อให้เกิด ก่อให้เกิดไอตัว sigma moment ที่จุด A ขออนุญาตแตกแรงไอตัวนี้เป็นแรง T เนี่ยสักเล็กน้อยแล้วกันจะได้สบายๆนะครับ แต่ขึ้นไปเป็น T ตัวนี้ฮะ เป็น T ที่สองนะครับ ไปคูณกับ root ห้าครับ แตกลงมาในแนวระดับครับเป็นแนวราบ กลายเป็น T ฮะ เป็น T นะครับ ฟ้าบนะครับ เป็น T ครับทุกท่านครับ คูณอยู่กับหนึ่งครับหนึ่งส่วนรูทห้านะครับอ่าขออนุญาตนะครับ ซูมเข้าไปเขียนสักเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเราซูมใหญ่เหลือเกินนะครับ ข้อนี้เดี๋ยวผมจะปรับใหม่แล้วกัน มันใหญ่แล้วมันดูเขียนไม่สวยนะครับ นี่ข้ออ้างของคนขี้เกียจนะครับ ทุกท่านครับไปกันต่อดีกว่าครับ ผมไปกันต่อเป็นซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ไอ้ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็มีแรง T เนี่ยแหละฮะห่างจากนี้ห้าทำให้เกิดการหมุนแบบทวนเข็ม ก็มี T คูณสองส่วนห้านี่ฮะห่างจากจุด A คือสิบทำให้เกิดการหมุนแบบทวนเข็ม และก็มีคุณหนูเนื่องจากน้ำหนักนี้ห้าบวกห้าบวกสามเป็นแปดแต่ทำให้เกิดการหมุนแบบตามเข็มนาฬิกา เลยได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับว่า ออกมากลายเป็น T ฮะคูณกันกับห้าออกมากลายเป็นบวก T ฮะคูณสองส่วนรูทห้าและออกมาครับตัวนี้อย่าลืมนะว่าคูณสิบคือระยะทาง แล้วก็ไปลบกับแปดสิบคูณกับสิบสามมีค่าเท่ากันกับศูนย์แรง T ออกมาฮะความง่ายของมันก็คือครับ T ออกมาก็ออกมามีหน่วยเป็นปอนด์ฮะ เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปดสาม ปอนด์นะครับอ่าปอนด์กับฟุตเนาะทำให้ชินนะครับ ผมเอามาให้มันคล้องจองกัน เพราะว่าบางที่นั้นใช้หน่วยตัวนี้ด้วยนะครับ ปอนด์ฟุตบางมหาลัยนะเราก็หยิบมานะครับหยิบมาเพราะได้ข่าวว่ามีน้องๆหลายมหาลัยเลยนะครับ เข้ามาดูก็อยากให้แนวมันควบคุมนะครับ แนวควบคุมแล้วก็จะได้ไม่ตื่นเต้น ถ้าเจอหน่วยอย่างนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอในข้อสอบนะเจอในเทคเจอในอะไรก็ไม่ต้องตื่นเต้นครับ ไม่ต้องตื่นเต้น ตัวออกมาเลยฮะได้ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วก็เสร็จสรรพเลยครับก็ไม่มีอะไรต่อเนี่ยมั้ยก็ซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ซิกมา f sub x x มีอะไรบ้าง ก็ดันกันอยู่เนี่ยก็เห็นกันจากคือ ax กับ t คูณหนึ่งส่วนรูทห้าก็มี ax ครับ ลบกันกับ เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปดสาม คือแรง t คูณหนึ่งส่วนรูทห้ามีค่าเท่ากันกับศูนย์ทุกท่านครับ ก็ได้ออกมาแล้วฮะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ก็ได้ออกมาแล้วว่า ax ออกมาก็มีค่าเท่ากันกับ สามสิบสามจุดสี่ ปอนด์ครับ สามสิบสามจุดสี่ ปอนด์ สบายมาก สบายจริงๆ อีกตัวหนึ่งครับที่พวกเราควรอยากรู้จัก ก็คงอยากรู้จักไอ้ตัว ay ละมั้งฮะ ก็คงอยากรู้จักไอ้ตัว ay ครับ ไอ้ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ค่ะเลยได้ออกมาครับว่า เมื่อซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์เลยกลายมีแค่มีแรง t นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามีแรง t ตัวนี้ที่จุด B และก็มี t คูณสองส่วนห้าด้วยนะครับ เลยกลายเป็น เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปดสาม นะครับ เป็นตัวแทน represent t ที่จุด B นะครับ และก็ไปบวกครับกับ เจ็ดสิบสี่ จุดห้าแปดสาม ครับ แล้วไปคูณอยู่กับ สอง ส่วนรูทห้าครับ แล้วก็ไปลบนะครับ ไปลบกับตัวนะครับ ไปลบกับตัว แปดสิบ ตัวเนื่องจากน้ำหนัก ที่ดิ่งดาริงดิ่งดิ่งลงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าก็ยังไปลบอีกครับ กับคุณหนู เอ วาย มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เนื่องจากสมดุล ทุกท่านครับ ไปพิจารณากันเสร็จสรรพออกมาเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัว เอ วาย ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ หกจุดหนึ่งสาม ปอนด์ครับ สบายไหมฮะ สบายครับ อะไรจะสบายขนาดนี้ ทุกท่านครับ และก็ไปเจอกันในข้อที่ แปด ครับ สำหรับข้อที่ เจ็ด นี้เอามาเช็คให้ชัวร์นะครับ เช็คให้ชัดว่า support เนื่องจาก tension เนี่ย tension เชือกเนี่ย มันรับได้เฉพาะแรง tension เท่านั้นนะครับ ไอ้ตัวเคเบิลเนี่ย และก็แน่นอนว่าเวลาเชือกผ่านรอกนะครับ คล้องผ่านรอกเนี่ย มันจะก่อให้เกิดแรง tension ที่มีขนาดเท่ากันนะฮะ T เหมือนกันขนาดเท่ากัน เนาะ อย่าลืมด้วยว่าการแตกแรงโดยการใช้สามเหลี่ยมแทนแรงนั้นทำกันอย่างไร เดี๋ยวไปเจอกันข้อที่ แปด กันต่อครับ สำหรับข้อที่ เจ็ด ยังเป็นข้อที่สบายๆกันอยู่ครับ และไปเจอกันข้อที่ แปด ครับ สำหรับข้อนี้ สวัสดีครับ